สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel toysnowa ครับวันนี้นะครับเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่นบอร์ดเกมกันเหมือนเคยนะครับ และบอร์ดเกมนะครับที่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับก็เป็นปาร์ตี้เกมนะครับที่เล่นได้ถึง 2-13 คนเลยนะครับ
Okay.
โดยธีมเกมนะครับก็จะนำพาเพื่อนๆนะครับไปสู่งานเลี้ยงเต้นรำหน้ากากนะครับ ซึ่งภายในงานเลี้ยงเต้นรำหน้ากากนะครับ เราก็จะไม่สามารถรับรู้ได้นะครับว่าภายใต้หน้ากากของเพื่อนๆเรานะครับ เป็นใครนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เราก็จะไม่รู้เช่นกันนะครับ ว่าภายใต้หน้ากากตัวเราเองเป็นใครเช่นกันนะครับ ก็โอเคครับ เราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับกับ mascarade รู้ใจไม่รู้หน้า โอเคครับ นี่ก็คือเกม mascarade ก็ mascarade นะครับ เป็นเกม เป็นปาร์ตี้เกมนะครับ เล่นได้ 2-13 คนนะครับ ใช้เวลาเล่นประมาณ 45 นาทีนะครับ 30-45 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาเล่นไม่นานนะครับ
Okay.
แล้วก็เป็นปาร์ตี้เกมนะครับ ที่เล่นได้จำนวนคนหลายคนมากๆเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในเกม mascarade กันนะครับ อย่างแรกเลยครับ ก็คือคู่มือครับ คู่มือเกม mascarade เนี่ยก็เป็นสีสีทั้งเล่มนะครับ สวยมากเลยครับ ก็ภายในคู่มือนะครับ ก็จะบอกมาว่า มันให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็วิธีการ set up นะครับ เพราะว่าจำนวนคนที่เล่นมากขึ้นนะครับ ก็จะมีวิธีการ set up ที่ต่างกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวิธีการเล่นนะครับ ว่าวิธีการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ รวมถึงวิธีการชนะของเกมนะครับ แล้วก็มีบอก character นะครับว่า character แต่ละตัวมันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก็บอกมาอย่างละเอียดเลยนะครับ character ทุกตัวนะครับ ก็เป็นคู่มือที่โอเคครับ บอกเพียบพร้อมมีมากเลยครับ ต่อมานะครับก็คือ การ์ดบอกความสามารถ character นะครับ ก็จะบอกนะครับว่า character ทุกตัวเนี่ยในเกมเนี่ยมันมี character อะไรบ้างนะครับ ความสามารถอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจะแจกให้ player คนละ1ใบนะครับ จะได้ไม่ลืมนะครับว่าความสามารถของ character แต่ละตัวเนี่ยมันทำอะไรได้นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีคู่นี้นะครับไม่ต้องถามกันบ่อยนะครับ ว่าทำอะไรได้อ่านได้เลยครับ ต่อมาก็คือเหรียญครับ เหรียญนี้ก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ เหรียญทองแดงนะครับ ให้ค่า 1 คะแนนนะครับ เหรียญเงินนะครับ มีค่า 5 คะแนนนะครับ และสุดท้ายนะครับ เหรียญทองครับ เหรียญทองเนี่ยจะมีมูลค่ามากสุดนะครับ 10 คะแนนครับผม ก็ต่อมานะครับก็คือการ์ด token character นะครับ ก็ จะมีมาให้ทุกอาชีพนะครับ ก็จะเป็นการกันสับสนนะครับ เพราะว่าในแต่ละตาเนี่ยเราก็จะได้จำบางคนก็จะจำไม่ได้ครับว่าในเกมนี้มันมี character อะไรบ้างนะครับ เพราะว่าในเกมนี้เราต้องแอบอ้างกันนะครับ ถ้าเกิดแอบอ้างมั่วซั่วเนี่ยมันก็จะเป็นพิรุธใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เกมนี้ก็จะบอกมาว่าไอ้ character ตัวเนี้ยในเกมนี้มันมี character อะไรอยู่บ้างนะครับ
Okay.
จะได้รู้ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับ ในเกมนี้ ต่อมาครับก็คือศาลครับ ศาลก็คือ ในเกมนี้นะครับ จะมีการ challenge กันนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการโกหกหลอกลวงกันนะครับ คนที่ถูก challenge เนี่ย คนที่ challenge ชนะก็จะไม่มีปัญหานะครับ แต่คนที่ challenge นะครับ แล้วแพ้เนี่ยขึ้นศาลแล้วแพ้เนี่ยก็ต้องถูกค่าปรับนะครับ ค่าปรับทุกบาททุกสตางค์เนี่ยก็จะมาตกอยู่ที่ศาลนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็คือการ์ด character ครับ โดยการ์ด character เนี่ยครับ ก็จะมีทุกอาชีพเลยนะครับ ก็ความสามารถนะครับ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ King ครับ King ก็คือพระราชาครับ พระราชาเนี่ยความสามารถก็คือจะสามารถหยิบเงินได้3เหรียญนะครับ จากแบงค์นะครับ ต่อมาครับก็คือ Queen ครับ Queen เนี่ยก็จะมีความสามารถรองลงมาจากพระราชานะครับรองลงมาจาก King ทีนะครับ ก็คือพระราชาหยิบได้3เหรียญจากแบงค์นะครับ ส่วน Queen นะครับหยิบได้2เหรียญนะครับจากแบงค์ ต่อมาก็คือ The Fool หรือตัวตลกครับ The Fool ตัวตลกเนี่ยก็คือความสามารถของเขานะครับ ก็สามารถหยิบเงินได้1เหรียญจากแบงค์นะครับ และยังมีความสามารถเพิ่มเติมเองนะครับ คือสามารถสลับการ์ดตัวเองนะครับ จาก กองนะครับ หรือสามารถสลับการ์ดตัวเองจากผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับ โดยที่จะสลับหรือไม่สลับก็ได้นะครับสำหรับ The Fool นะครับ ต่อมาก็คือจอมเวทนะครับ Witch พ่อมดจอมเวทของเรานะครับ โดยพลังเวทของเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่ร้ายแรงมากเลยครับ สามารถที่จะเปลี่ยนเงินนะครับของเรานะครับกับ คนอื่นได้นะครับ โดยที่สามารถสลับเงินได้เลยนะครับ เช่นถ้าเกิดว่าเรามีเงินอยู่3เหรียญนะครับ คนอื่นมีเงินอยู่10เหรียญเนี่ย Witch สามารถสลับเงิน3เหรียญกับเรากับ10เหรียญของคนอื่นนะครับทำให้เรามี10เหรียญแล้วคนอื่นมี3เหรียญนะครับ ก็เป็นความสามารถที่สุดๆมากเลยครับสำหรับพลังเวทของ Witch ต่อมาคือบิชอปครับบาทหลวงนะครับ บาทหลวงผู้ใจบุญนะครับ ก็คือบาทหลวงเนี่ยความสามารถของเขานะครับ ก็ตรงตัวครับ ก็คือสามารถนำเงินของคนที่เยอะสุดนะครับ ไปให้คนอื่นนะครับ แต่บาทหลวงเนี่ยไม่สามารถโลภได้นะครับ ไม่สามารถนำเงินมาให้ตัวเองได้นะครับ ต้องนำเงินของคนที่เยอะที่สุดในเกมตอนนั้น ไปให้คนอื่นเท่านั้นนะครับ ก็เป็นความสามารถใจบุญของบาทหลวงนะครับ ต่อมาครับ ความสามารถสุดน่ากลัวของ Widow ครับ แม่ม่ายครับ แม่ม่ายเกมนี้นะครับ แม่ม่ายหัวตายเนี่ย ก็ความสามารถนะครับ ก็คือสามารถหยิบเงินจากแบงค์นะครับ มาใส่ตัวเองได้นะครับ ก็คือเรียกร้องค่าเสียหายจาก ผัวที่ตายไปนะครับ หรือผัวที่ทอดทิ้งไปนะครับ ก็คือสามารถเรียกเงินจากแบงค์ได้เนี่ยมาให้ตัวเองได้จนถึง10เหรียญนะครับ ก็อย่างเช่นถ้าเรามีอยู่3เหรียญเนี่ยเราสามารถหยิบเงินจากแบงค์ได้ อีก 7 เหรียญนะครับมาเป็นมูลค่า 10 เหรียญให้ตัวเราเองนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีตอนนั้นเรามีอยู่ 11 เหรียญแล้วเนี่ยมันเกินมา1นะครับเราไม่สามารถหยิบเพิ่มได้นะครับแต่ว่า Widow เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องคืนเงินให้แบงค์นะครับถ้ามี 11 เหรียญอยู่แล้วเนี่ยก็จะถือว่ามี 11 เหรียญนะครับไม่จำเป็นต้องคืนเงินให้แบงค์จนเหลือ 10 นะครับก็นี่คือความสามารถของ
Okay.
Widow นะครับ ต่อมาก็คือ Judge ครับหรือตุลาการครับ Judge หรือตุลาการเนี่ยความสามารถก็ต้องเกี่ยวกับศาลอยู่แล้วครับก็คือในการที่ challenge กันเนี่ยและเกิดการ challenge ผิดพลาดเนี่ยเงินค่าปรับก็จะเข้ามาที่ศาลนะครับแต่ว่า judge เนี่ยสามารถนำเงินที่อยู่ที่ศาลเนี่ยเข้ากระเป๋าตัวเองได้นะครับมาเป็นของตัวเองได้นะครับก็เป็นความสามารถของ judge นะครับ ต่อมา Thief ครับหัวขโมยครับความสามารถตรงตัวครับ Thief หัวขโมยก็คือการขโมยแน่นอนครับแต่การขโมยของเขานะครับความสามารถของเขาเนี่ยก็คือจะสามารถขโมยเงินคนที่นั่งอยู่ด้านซ้ายและด้านขวาของเขาคนละ1 บาทนะครับสำหรับอาชีพ Thief นะครับ ต่อมาคือ Spy ครับ Spy เนี่ยก็คือความสามารถก็ตรงตัวอีกเช่นกันครับ Spy สามารถ เลือกดูการ์ดของฝั่งฝ่ายตรงข้ามได้1คนนะครับแล้วก็ดูการ์ดของตัวเองนะครับและทำการสลับครับโดยที่เราจะสลับหรือไม่สลับก็ได้นะครับโดยเราสามารถบัฟคนอื่นได้ครับสำหรับ Spy นะครับ ต่อมาครับก็คือ ชาวนาครับชาวนาเนี่ยจะมี2ใบครับจะสังเกตว่าชาวนาจะเป็นอาชีพเดียวที่มี2ใบนะครับโดยที่ชาวนาเนี่ยความสามารถนะครับก็จะสามารถหยิบเงินนะครับ1เหรียญได้จากแบงค์นะครับแต่ถ้าในตานั้นนะครับมีคนที่แอบอ้างเป็นชาวนา2คนนะครับก็จะหยิบได้คนละ2เหรียญนะครับจากแบงค์แทนนะครับ ต่อมา Inquisitor ครับหรือผู้สอบสวนนะครับความสามารถของ Inquisitor เนี่ยก็คือจะสอบสวนนะครับโดยที่เราเนี่ยจะสามารถสอบสวนคนอื่นได้นะครับโดยที่เราเลือกผู้เล่นคนอื่น1คนนะครับและให้เขานะครับทายว่า การ์ดของเขาเนี่ยเป็นการ์ดอะไรนะครับและถ้าเขาทายถูกก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ทันใดที่เขาทายผิดเนี่ย ผู้เล่นคนนั้นนะครับต้องเสียเงินจ่ายเงิน4บาทนะครับมาให้ Inquisitor นะครับ Inquisitor เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพที่โหดมากเลยนะครับ แต่อาชีพที่สุดเจ๋งที่ทุกคนต้องการสุดท้ายก็คือ Cheat ครับ Cheat ก็คือคนขี้โกงครับความสามารถของเขาดียังไงครับก็คือในเกมนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีการชนะของเกมนี้นะครับก็คือใครนะครับมีเหรียญครบ13เหรียญก่อนเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชนะทันทีนะครับแต่ Cheat เนี่ยความสามารถของเขาก็คือ มีแค่10เหรียญก็ชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มี10เหรียญแล้วก็ได้เป็น Cheat เนี่ยก็จะถือว่าชนะไปอย่างรวดเร็วนะครับด้วยการโกงของเขานะครับ ต่อมาคืออาชีพสุดท้ายนะครับก็คืออาชีพสุดเทพนะครับก็คือ Beggar ครับขอทานนะครับ สาเหตุที่มันสุดเทพนั้นก็คือมันความสามารถมันไม่มีอะไรครับมันว่างเปล่าครับซึ่งความสามารถตัวนี้ผมก็ยังงงอยู่มันคืออะไรผมเปิดอ่านในคู่มือก็ไม่เจอนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ความสามารถตัวนี้นะครับก็บอกมาได้นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันทำอะไรนะครับมันน่าจะเก่งมากจนไม่มีอะไรเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับนี่ก็คืออุปกรณ์คร่าวๆของเกม Masquerade นะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันนะครับโอเคครับในส่วนของวิธีการเล่นนะครับเริ่มแรกเลยนะครับเราก็ต้องมาดูที่คู่มือนะครับเพราะว่าเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าเรามีเพื่อนเล่นกี่คนนะครับในคู่มือนะครับก็จะบอกว่าในการ set up นะครับในค่าเริ่มต้นของแต่ละคนเนี่ยในการเริ่มต้นว่ามีจำนวนผู้เล่นกี่คนเนี่ยมันต้องใช้อาชีพอะไรบ้างนะครับในการที่จะเล่นนะครับก็ต้องมาเซตค่านะครับและพอเราได้จำนวนคนที่เล่นแล้วนะครับอย่างแรกเลยก็คือเราก็แจกการ์ดตัวละครนะครับก็แจกการ์ดตัวละครนะครับโดยที่ทำการคว่ำไว้ข้างหน้านะครับก็พอคว่ำไว้เสร็จแล้วนะครับเราก็แจกเหรียญนะครับคนละ6เหรียญนะครับก็เริ่มมาจะมีเหรียญเริ่มตั้งต้นคนละ6คะแนนนะครับ พอทีนี้นะครับพอเรามีเหรียญแล้วเนี่ย ใน turn คนแรกที่เล่นนะครับ action ที่สามารถทำได้นะครับมีเพียงอย่างเดียวเลยครับคือเลือกที่จะสลับการ์ดนะครับโดยการเลือกผู้เล่นคนอื่นนะครับแล้วสลับการ์ดนะครับโดยที่เราเนี่ยจะสลับหรือไม่สลับก็ได้นะครับโดยเราเนี่ยสามารถทำการบัฟได้นะครับเพื่อให้เพื่อนนะครับเชื่อว่าเรานั้นนะครับสลับหรือไม่สลับก็ตามนะครับโอเคครับพอทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ1รอบนะครับใน
Okay.
turn ที่2ของคนแรกนะครับผู้เล่นคนนั้นนะครับจะมี action ที่ทำได้อย่างแรกเลยก็คือสามารถ1นะครับก็คือเลือกดูการ์ดของตัวเองนะครับว่าตัวเองนะครับเป็นอาชีพอะไรภายใต้หน้ากากนะครับส่วนที่2นะครับเลือกที่จะ สลับการ์ดกับผู้เล่นคนอื่นนะครับไม่สามารถดูคนอื่นได้นะครับก็เป็น action ที่2คือเลือกสลับการ์ดตัวเองนะครับกับการ์ดคนอื่นนะครับโดยที่จะทำการสลับหรือไม่สลับก็ได้นะครับ และ action สุดท้ายนะครับก็คือการประกาศใช้ความสามารถของตัวละครของตัวเองนะครับโดยที่เรานะครับสามารถประกาศใช้ความสามารถของตัวละครนะครับโดยที่ตัวละครต่างๆก็จะมีความสามารถต่างๆนะครับเช่นสมมุติถ้าเราเป็น king นะครับเราประกาศว่าเราจะหยิบเงิน3เหรียญเนี่ย จากแบงค์นะครับก็ผู้เล่นคนอื่นนะครับถ้าไม่มีการ challenge นะครับหรือไม่มีการติดขัดอะไรครับเราก็จะสามารถหยิบเงินได้จากแบงค์3เหรียญนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีคนอื่นนะครับท้วงติงว่าเราไม่ใช่ king หรือเขามั่นใจว่าเขาเป็น king นะครับเขามีการท้วงติงเกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำการขึ้นศาลนะครับเพื่อหาคนที่ถูกต้องนะครับ และถ้ามีการ challenge เกิดขึ้นนะครับคนที่ challenge ชนะนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้ใช้ความสามารถของการ์ดนะครับแต่คนที่แพ้การ challenge นะครับก็ต้องจ่ายเงินนะครับเข้ามาในกองกลางที่ศาลนะครับเป็นจำนวน1เหรียญนะครับเป็นค่าปรับนะครับในการที่ท้วงนะครับที่แพ้นับในกรณีที่แพ้นะครับและเกมนะครับก็จะดำเนินอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับพอเกมนะครับวนไปเรื่อยๆครับจนมีใครนะครับมีเหรียญครบ13เหรียญนะครับคนนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะทันทีนะครับ และในกรณีต่อมานะครับคนที่มี10เหรียญนะครับและประกาศว่าตัวเองชนะโดยที่ตัวเองเป็นชีตนะครับคนขี้โกงครับก็จะเป็นอีกกรณีนึงนะครับที่ทำให้คนนั้นชนะได้เช่นกันนะครับ และสุดท้ายนะครับถ้ามีคนคนหนึ่งในวงนะครับ เหรียญหมดจากหน้าตักนะครับจะให้ตัดสินนะครับว่าคนที่มีเหรียญเยอะสุดในวงตอนนั้นนะครับเป็นผู้ชนะทันทีเลยครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นคร่าวๆของเกม Mascarade นะครับก็ทีนี้นะครับผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเล่นของเกม Mascarade ครับก็เกม Mascarade นะครับเป็นปาร์ตี้เกมนะครับที่เล่นได้ถึง 2-13 คนนะครับซึ่งเป็นจำนวนเล่นเนี่ยที่เยอะมากเลยนะครับสำหรับปาร์ตี้เกมนะครับ ก็โดยรวมนะครับเป็นเกมที่ออกแบบมาดีครับความสนุกคล้ายๆ Coup ครับเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับผมเองเนี่ยเคยเล่นเกม Coup มาก่อนนะครับก็เลยมันไม่มีปัญหานะครับในการเล่นกับเกม Mascarade นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่เคยเล่นเกมแนวนี้มาก่อนนะครับก็ปัญหาส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะติดอยู่ที่จำความสามารถตัวละครไม่ได้นะครับทำให้เรานะครับต้องจ้องมองเจ้าแผ่นการ์ดที่บอกความสามารถตัวละครนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามนะครับจับพิรุธเราได้เพื่อนๆจับพิรุธเราได้นะครับว่าเราเป็นตัวไหนอยู่นะครับมันทำให้ เกิดการเสียเปรียบการเล่นนิดนึงนะครับก็เกมนี้นะครับถ้าเล่นไป เรื่อยๆครับก็จะเกิดการชำนาญครับมันก็จะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งเกมนี้ครับอธิบายครั้งเดียวก็เข้าใจง่ายครับตัวเกมไม่มีอะไรมากครับก็คือวิธีการชนะเนี่ยก็คือสะสมเหรียญให้ครบนะครับแล้วก็ จำแค่ความสามารถตัวละครให้ได้นะครับก็ไม่มีความยากในการเล่นอะไรเลยนะครับ ก็ แพ็กเกจนะครับทำออกมาดีครับพกพาง่ายครับเกมตัวนี้เหมาะกับการไปเล่นต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพกพาไปเล่นได้สบายครับกล่องเล็กนิดเดียวครับ ตัว art ตัวอะไรทำออกมาสวยครับตัวละครเนี่ยก็ ปกติผมก็ดูหลายเกมมัน ก็มีดีบ้างมีแย่บ้างครับส่วนตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีครับตัวละครเนี่ยแทบไม่ต้องเขียนเลยนะครับว่าเป็นอาชีพอะไรดูจากรูปนะครับแทบจะดูออกนะครับว่าเป็นอาชีพอะไรนะครับคือตัวละครก็ทำมาดีนะครับตัวเหรียญตัวอะไรเนี่ยน้ำหนักดีครับทำมาดี อุปกรณ์ทุกอย่างให้มาทำมาดีทุกอย่างเลยครับก็ ถือว่าเป็นข้อดีครับตรงนี้ส่วนข้อเสียนะครับก็ มี อาจจะบางคนเล่นนะครับคือเกมนี้ครับมันต่างจาก Coup นะครับตรงที่ว่าเราเนี่ย ในส่วนของ Coup นะครับเราจะรู้ว่าเรานะครับเป็นตัวละครอะไรนะครับแต่เกมเนี้ยนอกจากที่เราจะไม่รู้นะครับว่าเพื่อนเพื่อนคนอื่นของเราเนี่ยเป็นตัวละครอะไรนะครับเราก็จะไม่รู้ด้วยนะครับว่าตัวเราเป็นตัวละครอะไรครับทำให้บางทีงงนะครับซึ่งในการเล่นเนี่ยถ้าเราเลือกใช้ action นะครับในการดูตัวละครของเราเนี่ยแล้วเรานะครับดูตัวละครของเราแล้วเพื่อนมาทำการสลับนะครับแล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทำให้เราเนี่ย ค่อนข้างหัวร้อนนิดนึงครับก็เกมนี้ครับถ้าเป็นคนหัวร้อนเนี่ย ก็จะมีการหัวร้อนนะครับในกรณีแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากครับเกมนี้เป็นเกมเล่นง่ายครับไม่ถึงกับขั้นหัวร้อนขนาดนั้นครับก็เป็นเกมสนุกครับ และที่สำคัญของปาร์ตี้เกมนะครับก็คือตัวเนี้ยมันเป็นเกมนะครับที่เล่นจบแล้วเนี่ยสามารถนำมาเล่นซ้ำได้นะครับก็เป็นข้อดีของปาร์ตี้เกมนะครับคือปาร์ตี้เกมนะครับ ที่ดีนะครับควรเล่นได้แล้วก็เล่นกลับมาเล่นซ้ำได้เรื่อยๆนะครับเพื่อความสนุกกับเพื่อนๆนะครับ ก็โอเคครับเกมนี้ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 นะครับเต็ม 10 นะครับก็ ดีหมดเลยทุกอย่างครับก็มีข้อเสียเล็กน้อยนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ การ์ดมันก็สวยนะครับ แต่ art บางตัวผมอาจจะไม่ชอบแต่โดยรวมก็ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือการเล่นสไตล์นะครับก็คือมันดูน่าเบื่อนะครับ ถ้าเกิดบางทีเราโดนเพื่อนสลับการ์ดไปแล้วเราก็เกิดอาการหัวร้อนนะครับ แต่ก็หักเล็กน้อยครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็โอเคครับ ขอจบสรุปการแชร์ประสบการณ์คร่าวๆนะครับของเกม Masquerade นะครับ ส่วนคราวหน้านะครับ จะมีเกมอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม Channel toysnowa ของผมด้วยนะครับ ก็ยังไงครับคราวหน้ามาเจอกันใหม่ครับ กับการแชร์ประสบการณ์การเล่นบอร์ดเกมครับ ส่วนคราวนี้ต้องลากันไปนะครับ สวัสดีครับ ตานี้เข้า turn ผมนะครับ ผมขอใช้ประกาศใช้ความสามารถพิเศษตัวละครนะครับ ผมเป็นตัวละครเบกก้าครับ เป็นขอทานครับ ความสามารถพิเศษก็คือ ผมไหว้แล้วครับ ผมขอชนะเถอะครับ เล่นมา10 กว่าตาแล้วยังไม่ชนะสักทีเลยครับ
お前はもう死んでいる。何？
残りたい生き残りたい、まだ生きてたくなる。閉鎖の導きで今詰め合った。生き残りたい、途方に暮れてひらにかれてゆく。本気の体見せつけるまで私眠らない。